กรงรักซาตานตอนที่58เนทต้องการจะแก้แค้นเขาคิดหาวิธีไม่ออก แต่เขาก็ได้รู้ว่าไทก้ากำลังไปที่สนามแข่ง คราวนี้เขาจะท้ามันเพื่อให้ได้หมอกกลับคืนมา แต่ไม่รู้ว่าจะเจอมันไหม และมันจะรับคำท้าเขาหรือเปล่า เขารู้ว่ามันกับหมอกคบกันและตอนนี้ มันก็ทำให้เขา เห็นภาพบาดตาบาดใจทุกๆครั้ง ทั้งที่บ้านและที่ผับ เพราะเขาตามอยู่ตลอดถึงแม้ว่าหมอกจะไม่ได้กลับไปทำงานที่ผับแต่ก็คงไปเที่ยวอยู่ที่นั่น มันดูแลหมอกแทบจะไม่ให้คลาดสายตาจนเขาไม่มีโอกาสได้เข้าใกล้เลยสักนิด เขามาพร้อมกับก้าและทศเพื่อนของเขา ตอนนี้เขามาที่นี่ในฐานะลูกน้องของมาเฟีย มันไม่ยากแล้วก็ไม่มีใครขวางเขาเจอกับไถกาจริงๆแล้วก็ท้าดวลกับมัน แต่มันกลับ รับคำท้าเขา มันน่าแปลกมากมีหนำซ้ำหมอกยังไม่ว่าอะไรมันเอง ที่เดิมพันด้วยเงินจำนวน10 ล้านรวมถึงตัวแฟนของมันด้วย ถ้าเขาชนะหมอกต้องเป็นของเขา คราวที่แล้วมันเล่นตุกติกทำให้ชนะไปได้ แต่คราวนี้เขาจะไม่มีทาง ทำให้มันโกงเขาได้เด็ดขาด เอาจริงเหรอเนทนี่แกจะเอาจริงๆเหรอคราวที่แล้วแกไม่เข็ดหรือไง คราวเนี้ย แกเอาใครเป็นเดิมพันวะ ก็แกไงไอ้ทศ ฮะ ฉันเหรอ เออแกเป็นเดิมพัน แต่แกไม่ต้องห่วงฉันชนะแน่ถ้าฉันชนะฉันจะได้น้องหมอกกลับคืนมา เฮ้ย ทำงั้นได้ไงวะหมอกไม่ได้รักแกนะเว้ยไอ้ก้าแกเงียบไปเลยแกจะไปรู้อะไร ของเคยเคยรักยังไงมันก็ต้องรักสิวะ แต่ว่า แกเล่นเอาไอ้ทศ ไปเดิมพันอย่างนี้มันได้หรือไวะเนท แกเป็นเพื่อนภาษาอะไรเนี่ย ไอ้ก้า ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไว้ใจฉันไม่มีทางแพ้เว้ย ทศเองพูดไม่ออกต่อให้เขาจะโกรธเพื่อนแต่เป็นเพื่อนกันมานานไม่คิดว่าเนทจะทำกับเขาแบบนี้ แล้วถ้าออสรู้เข้าจะทำยังไงถ้าเกิดเป็นแพ้ล่ะ เขาก็ต้องไปนอนกับไอ้ไทก้างั้นเหรอ เฮ้ย ถึงไอ้ไทก้ามันจะไม่นอนกับเขา แต่มันก็ยังมีลูกน้อง ตัวส่งเขาให้ลูกน้องมันล่ะ โอ้ยไม่อยากจะคิดเลย กล้าตบไหล่ทศเบาๆมันเป็นการปลอบใจ และให้เชื่อไอ้เนท ทั้งที่ตนเองก็ไม่พอใจ ไทก้ายิ้มยิ้มหันมามองหมอก มั่นใจได้เลยว่าฉันชนะ ให้ตายเถอะ นี่นาย ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะอย่าเล่นอะไรบ้าๆอย่างนี้อีก รู้แล้ว เมื่อเนท กับไทก้า กำลังอยู่ในสนามแข่ง หมอกใจจดใจจ่อ แต่เท้านี้ด้วยความที่เนทเหนือกว่าและเจ๋งกว่าทำให้ไทก้าแพ้ เนทเอง รู้ผลตั้งแต่ยังไม่แข่งด้วยซ้ำ ไพ่ไทก้ามันไม่ตุกติกมันแพ้เขาแน่นอน ไทก้าเดินมา หมอกเองทุบอกเบาๆอ่อนเอ้า ก็เป็นการแข่งขันมันก็ต้องมีแพ้มีชนะปะล่ะ นายต้องเสียเงินตั้ง10 ล้านด้วยนะ ใช่เงิน10 ล้านพร้อมกับหมอกด้วย เนทไม่พูดเปล่ายื่นมือไปจับแขนหมอกแต่ดีไทก้าปัดมือไว้ อะไรวะ ไอ้ไทก้านี่แกจะเบี้ยวเหรอ เบี้ยวอะไร ฉันบอกว่าที่พนันครั้งนี้ แกว่ายังไง ก็พนันเงิน10 ล้านไง10 ล้านน่ะฉันมีให้แกอยู่แล้ว ยังไงแกก็ต้องมอบแฟนแกมาให้กับฉัน แล้วแกล่ะ เอาใครมาเป็นเดิมพัน ฮะ แกเอาเพื่อนมาไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นฉันก็ใช้ลูกน้อง ไทก้าเรียกมารุต นี่ไงลูกน้องมือหนึ่งของฉัน แกก็ไปตกลงเอาแล้วกัน ว่าใครจะเป็นผัวใครจะเป็นเมีย เนทโมโหมาก และทิ้งให้มารุตอยู่กับเขา ไงครับสรุปแล้วคุณจะรับหรือให้ผมลุก ไอ้บ้าไอ้บ้าเอ้ย เนทโมโหมาก ไอ้ไทก้ามันผิดคำพูดเล่นตกติกอย่างนั้นเหรอเขาก็ไม่ยอมเขาไม่ยอมให้มันไปจากที่นี่ง่ายๆ เนทเข้าไปตรงเข้าทำลายไทก้า ในตอนนั้นเอง มารุตเข้ามาคว้าตัวซะก่อน จากนั้นก็เจอทั้งกำปั้นทั้งหมัดแบบจุกๆเลย กล้าเข้ามาประคอง โหยพวกแกมาทำอะไรอยู่วะลุมมันสิ แล้วไอ้ทศไปไหน เนทหันมามองก้าคือว่าไอ้ทศ มันไปแล้วไปไหนของมันวะ มาช่วยกันดิเว้ยฮะ อย่าคิดจะสู้เลยถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็ไปจากที่นี่ซะ และอย่ามาหาเรื่องอีก เข้าใจไหมคุณไทก้าเขาไม่ได้ใจดี แกเป็นคนของฉันแล้วนี่หวะแกต้องอยู่ข้างฉันที่วะ อยู่ข้างเฉพาะบนเตียงเว้ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่นี่แก หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ เดมอนมาแล้ว ทำให้เนทมีความหวัง เขาไม่รู้หรอกว่าเดมอนมาที่นี่ด้วยมาพร้อมกับบวย ซึ่งบวยเองเมื่อเห็นหมอกก็ดีใจ เดินเข้าไปหาเพื่อน ส่วนไทก้าก็จ้องมองเดมอน ความจริงเขาจะพาหมอกไปจากที่นี่อยู่แล้วเพราะไม่อยากให้หมอกเจอกับเนท ต่อให้เป็นอดีตแต่เขาก็หึง แต่หมอก บอกว่าบ๊วยกำลังจะมาเลยอยากจะหลอกพบเพื่อนที่แท้ไอ้หมอนี่ มันไม่ได้พาบ๊วยมาเจอหมอกแต่ต้องการมาช่วยลูกน้องมันต่างหาก มันเรื่องอะไรกัน คุณเดมอน ไอ้ไทก้ากับลูกน้องมันหาเรื่องผมครับมันแพ้พนันแต่ไม่ยอม อะไร มันไม่ยอมให้ของกับผมครับ ว่ายังไงไอ้ไทก้า นี่แก เป็นมาเฟียแล้วยังไม่มีสัจจะอีกเหรอวะ ฮะ ฉันมีอยู่แล้วไอ้เดมอน เงินฉันก็โอนให้ไปแล้ว10 ล้าน จะไม่พออีกเหรอ ยังมีอีกอย่างหนึ่งคนไงหมอกอะ ฉันก็ไม่ได้ระบุนี่ว่าจะให้แฟน แกฟังไม่ดีเองขนาดตัวแกยังเอาเพื่อนมาเลย เอาเพื่อนมาเดิมพัน อะไรนะ เดมอนหันมองเนท นายครับ จริงหรือเปล่า จริงครับ เป็นไงล่ะ ฉันก็ใช้ลูกน้องบ้างสิ แต่จะเอาหรือไม่เอาก็ตามสะดวกนะ ไม่เอาน่าอย่ามีเรื่องกันเลยนะไทก้า หมอกเดินมาจับแขนของแฟนส่วนบ๊วยก็ไปจับแขนของเดมอนเหมือนกัน ทำให้เนทออกอาการไม่พอใจดูเหมือนเดมอนจะเกรงใจเมีย ก็เมีย ของเดมอน เป็นเพื่อนกับหมอก โอ้ นี่เขาคิดผิดหรือเปล่า ที่มาเป็นลูกน้องเดมอน หมอนี่โหดก็จริง แต่ดูท่า จะกลัวเมีย เขาคิดผิด ขนาดคิดมารอบคอบแล้วว่าเดมอนกับไทก้าไม่ถูกกัน มีหวังเขาคงไม่ได้หมอกแน่ๆเดมอนไม่ชอบใจเนทอยู่แล้วนี่เนทจะหวังอะไรหวังได้หมอกกลับคืนมาเหรอ พวกแกไปได้แล้ว แต่ อะไรอีก แกจะไม่ได้ตายด้วยฝีมือคนอื่นแต่จะตายด้วยฝีมือฉัน คุณเดมอนแต่เรื่องนี้ผมไม่ผิดนะครับ แต่นี่มันคือข้อตกลงแกก็หัดยอมรับซะบ้างสิวะ เดมอนตวาดลั่น ทำให้เนทกับเพื่อนไม่กล้า จำใจต้องเดินออกไป เขาโมโหมาก เดินมากับก้าสองคน จนไปเจอ เจ้าทุกข์อีกราย คือออส ออสยืนจับมือของทศอยู่เดี๋ยวแกอย่าเพิ่งไป อะไรอีกเนี่ย ฉันเป็นหัวหน้าพวกแก เรื่องนั้นฉันรู้แกจะอะไรอีกวะและไอ้ทศทำไมแกมาอยู่นี่ไม่อยู่ช่วยฉันวะ ฉันก็พูดกับแกเรื่องนี้แหละเนท แกจำไว้นะ แกห้ามทำอะไรกับทศห้ามเอาทศไปเดิมพันเด็ดขาด มันยุ่งอะไรกับแกด้วยวะไอ้ทศเป็นเพื่อนฉันถึงแกจะเป็นหัวหน้าก็เถอะ แกไม่มีสิทธิ์ แกก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกัน ทศเป็นเมียฉันเว้ย ฮะ ทั้งเนททั้งก้ามองหน้ากันและหันไปมองทศ ทศเองพยักหน้างึกๆ ก่อนที่จะจับแขนของออสเขย่า ไม่เอาน่าใจเย็นๆนะ ไหนๆเจ้านายเขาก็ไล่แล้วอ่ะ ปล่อยให้เนทกับก้าไปเถอะ นะ ก็ได้ งั้นแกสองคนก็ไปให้พ้นหน้าไปได้แล้วไป ไอ้ทศนี่แกจะไม่ไปกับฉันเหรอ ขอโทษนะเพื่อน คือฉันต้องอยู่ฝึกงานกับ ลูกพี่ออสอ่ะ ฝึกงาน หรือไปเป็นเมียมันกันแน่วะ กล้าดึงแขนเนตออกไปเพราะกลัวว่าจะมีเรื่องเพราะออสดูท่ายังโกรธเรื่อง เอาทศไปเดิมพันอยู่ ทางด้านเดมอนกับไทก้า ต้องมานั่งอยู่ในห้องเดียวกัน คือห้องรับรองของสนามแข่ง เมียสองคนคุยกันอย่างสนุกสนาน เหมือนไม่ได้เจอกันมานานนับปี ทั้งที่ก็เจอกันบ่อยครั้ง แต่มันก็ไม่เหมือนกัน เขาเซ็งๆจะกลับกันได้หรือยัง บวยหันกลับมามองเดมอน ก่อนที่จะบอกให้เขากลับไปก่อนเพราะเขาจะอยู่กับหมอ หมอยิ้มยิ้มแล้วก็หันไปบอกกับไทก้า ว่าเขาจะอยู่กับบวยที่นี่ เพราะอีกไม่นานอิสลากับอามีนกำลังจะมา โอ้ทำให้เดมอน ต้องจำใจลุกขึ้นทิ้งเมียไว้ที่นี่เพราะไม่อยากเจอหน้าของอามีน ส่วนไทก้าก็มีงานจะต้องทำกะว่าจะพาหมอกมาผ่อนคลายแล้วก็จะพากลับบ้าน แต่เขาก็ไม่ห่วงเพราะอิสลากำลังจะมา แต่หงุดหงิดที่ไม่ได้พาหมอกกลับไปด้วยบวยเหลือบมองคนทั้งสองที่ออกไปแล้ว นี่นานๆได้เจอกันทีดื่มกันมาได้สิ แต่ว่าแกเป็นยังไงบ้างไม่เป็นไงอ่ะ เฮ้ยนี่มันรอยอะไรอ่ะ รอยกรรไกรฮะ นี่เดมอนเอากรรไกรแทงแกเหรอ เปล่าเพราะตัดกางเกงแล้วมันก็ไปขูดแผลนิดเดียวเอง เออก็ขาวนี่หว่า ก็ดูเหมือนเยอะอ่ะ แต่เนี่ยไปทำอีท่าไหน ถึงต้องใช้กรรไกร กางเกงพิษน่ะบวยพูดอย่างเขินๆ แกจำไปใช้มั่งสิไอ้บ้าฉันกับไทก้าไม่เคยทำ เรื่องอย่างว่ากันนะเว้ย แกก็รู้อยู่ ไม่รู้หรอก แต่แกไม่เคยจริงๆเลยหมอก ไม่เคยจริงๆสัญญาสิ สัญญา คุยอะไรกันจ๊ะ พี่ สวัสดีค่ะพี่ พออิสลามาร่วมวงด้วยแทนที่บวยจะเขินหรืออายไม่กล้าเล่าต่อแต่ก็เล่าต่อทำให้อิสลาหน้าแดง เพราะเขารู้ทุกกระบวนท่า ต่อให้ไม่ต้องเคยตัดขา ตัดกางเกงเขาก็รู้ว่าอามีนกับเขาทำอะไรกันบ้าง มันก็ไม่ต่างจากบวยเท่าไหร่ พี่อิดแล้ว คุณอามีนล่ะ อ๋อ อยู่ในห้องทำงานแน่ อยากพบเหรอ เปล่าหรอก นานๆเราสามคนได้เจอกันที จะดื่มใช่ไหมล่ะ พี่สั่งไว้แล้ว ดีจังครับ ผมก็ว่าจะสั่ง แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครเอามาให้ไหม มีอยู่แล้ว แต่ที่เนี่ยพี่ไม่ค่อยมาคุม แต่พี่ก็สั่งได้ใช่ไหมครับ ก็บอกแล้วไงว่าสั่งให้แล้ว ดีจังดีจัง อย่างนั้นบ๊วยจะเมานะครับ ได้เลย ทั้งสามคนดื่มดื่มจนลืมผัว อามีนมาเห็นเข้า ก็นั่งดื่มด้วย หมอก เมาจนหลับไปแล้ว โอ้ยหมอกมันคออ่อนจริงๆ เราก็เหมือนกัน ลิ้นพันไปหมดแล้ว พี่ดื่มเก่งจังนะครับ เปล่า พี่ดื่มน้อย ดีแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้น คืนนี้เราจะได้สนุก คุยอะไรกันครับบ๊วยรู้นะ อิสลาหันไปตีอาเมนที่แขน ตีซะแรงเลย เจ็บนะเนี่ย นายก็แกล้งไปสำออยร้องซะดังเลย เห็นไหมล่ะ น้องเขาเลยรู้เลย รู้ดิครับบ๊วยรู้ ถ้าอย่างนั้นพี่จะพาไปส่งนะ ไม่ต้อง เดมอนเปิดประตูเข้ามา เหลือบมองอามีน ก่อนที่จะเข้าประคองแล้วอุ้มบ๊วยออกไป ไม่วายที่เขาจะเหลือบมอง ขอบใจนะ ที่ดูแลเมียฉัน ทั้งสองคนนั่นแหละ คำพูดห้วนๆของเดมอนที่พูดกับอิสลาและอามีน ถึงจะเป็นคำพูดห้วนๆแต่อิสลากับอามีนก็รู้ ว่าเป็นคำพูดที่ออกมาจากใจ ส่วนหมอก อิสลากำลังจะประคองน้อง ไทก้าก็มาพอดี อะไรเนี่ย รู้ไวจริงๆนะ คือผมไปส่งน้องหมอกเองครับ พี่อิด เฮ้อ พี่อิดอย่างนั้นเหรอ ยุ่งอะไรวะไอ้อามีน นะครับ ให้ผมไปส่งหมอก ก็ได้ อิสลาอนุญาตทำให้ไทก้าอุ้มหมอก ขอบคุณมากครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมรับรองว่าน้องหมอกจะไม่บุบสลายแน่นอน เชื่อก็บ้าแล้ว ไอ้อามีนฉันไม่เหมือนแกหรอกนะ ไทก้ากัดฟันพูด อามีนเหมือนจงใจยุ ถ้าอิสลาเปลี่ยนใจไม่ให้เขาไปส่ง เขาจะกระทืบหมอนี่แน่ ต่อให้อามีนจะเก่งก็เถอะ พออยู่กันตามลำพัง อิสลาก็ดื่มต่อ อ้าว ไหนบอกว่า จะกลับไง ฉันหมายถึงว่าน้องๆอยู่ แต่ตอนนี้น้องๆไปหมดแล้ว ฉันก็อยากจะเมาบ้าง ไม่ได้เหรอ ได้สิ แต่เมามาก ถ้าเกิดคืนนี้เข้าห้อง แล้วจะไม่รู้ตัวเอานะ นายนี่มันโหดจริง ถ้าฉันเป็นผู้หญิงคงท้องลูกของนายเป็นโหลแล้วมั้ง ท้องสิ ความจริงฉันก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ อยากจะทำจนท้องเลยแหละ นายนี่มันหื่นจริงๆเลย นี่ แล้วตอนนี้ญาติดีกับไอ้ไทก้าแล้วเหรอ ก็ไม่ได้แย่นะ หมอนั่นก็ดูแลหมอกดี ฉันสั่งให้เวหาคอยดูอยู่ เฮ้อ เดี๋ยวนี้กล้าใช้เวหาเหรอ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ หรือว่า ได้สิ มีสิทธิ์ทางนั้นแหละ เมียนี่ นายเนี่ย พูดอย่างนี้ ทำให้ฉันทำไมล่ะ ไม่ชอบให้เรียกเมียเหรอ ไม่ใช่ ตอนนี้ฉันรู้สึกเริ่มดีกับคำนี้แล้วอ่ะ นายก็จำไว้แล้วกัน ว่านายให้ฉันเป็นเมีย เรียกฉันแบบนี้ ถ้ารู้ว่ามีคนอื่นแล้วก็ นายกับฉันได้เจอดีกันแน่ จะทำอะไร ฉันก็จะไปจากนายไง ไม่ให้นายเจอฉันอีก ทำไม่ได้หรอก เพราะอิดรักฉันไง รักมาก และฉันไม่มีวันทำอย่างนั้นเด็ดขาด ให้มันจริงเถอะ อิสลาอยู่กับอามีน เขาไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว ไม่กลัว ไม่กลัวอะไรเลย สิ่งที่กลัวก็คือ กลัวอามีนไปมีคนใหม่ ตอนนี้แหละ เริ่มกลัวคำนี้ ไม่รู้ทำไม เขาถึงได้รู้สึกแบบนี้นะ